เมื่อวานนี้นะคะความเห็นแย้งของอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษไปถึงอัยการสูงสุดค่ะและมีการพิจารณาออกมาว่าเห็นควรชี้ขาดตามที่อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษแจ้งมานะคะนั่นก็หมายความว่าเห็นควรให้ฟ้องมินพีชญาและแซมยุรนันท์ในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนร่วมกันโดยทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ร่วมกันกู้ยืมเงินนะคะเป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมกันประกอบธุรกิจขายตรงประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงดำเนินกิจการในลักษณะที่เป็นการชักชวนให้บุคคลเข้าร่วมเป็นเครือข่ายในการประกอบธุรกิจและร่วมกันประกอบธุรกิจขายตรงโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ โดยหลังจากนี้อัยการคดีพิเศษนะคะจะมีการนัดหมายให้ผู้ต้องหาทั้งสองมาพบพนักงานอัยการเพื่อยื่นฟ้องตามคำสั่งชี้ขาดของอัยการสูงสุดต่อไปนะคะ
จะยังไม่ไม่รับ